แต่ถ้าเป็นบริเวณจุดนี้นะครับเนี่ยที่มันมีกาดอยู่ลองดูนะครับ มันก็จะดังปุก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  เนี่ยครับเนี่ยอันนี้ผมเจ็บนิ้วนะครับเนี่ยที่เคาะไปอยู่เนี่ย
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing.
สวัสดีนะครับพบกับ XMAX Story นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงนะครับเรื่องของรองเท้านะครับ รองเท้าที่ว่าก็คือเป็นรองเท้าที่ใช้ในการ ขับขี่ นะครับขับขี่มอเตอร์ไซค์หรือว่าขับขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยแหละครับ ก็ต้องบอกว่า สำหรับตัวผมเองนะครับผมทำงานบริษัทนะครับ ก็เป็นพนักงานเอกชนแห่งหนึ่งนะครับ ก็ ปกติเนี่ย นะครับผมก็จะใส่รองเท้าแคชชูนะครับ ก็สำหรับผู้ชายนะครับที่ทำงานบริษัทเขาจะใส่รองเท้าแคชชูก็คือเป็นรองเท้าหนังสีดำแบบนี้ นะครับประมาณแบบนี้ เนี่ยใส่ไปทำงาน พูดง่ายเวลาเราขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยเราก็อยากได้ความปลอดภัยให้กับเท้าของเรานะครับ ก็แต่ว่า รองเท้าแบบนี้ก็คือเน้นเอาไว้สวมใส่แล้วก็ใส่ในทำงานใส่ออฟฟิศนะครับแต่เรื่องของความแข็งแรงเนี่ยมันก็ได้ความแข็งแรงระดับหนึ่งนะครับแต่ว่ามันอาจจะไม่ปกป้องนะครับเท้าของเราเท่าไหร่นะครับเวลาเกิดอุบัติเหตุ นะครับ ก็ แล้วผมก็คิดว่านะครับคนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยสองล้อทั่วไปเนี่ย ก็หลายๆท่านนะครับอาจจะสงสัยนะครับว่าเอ๊แล้วเขามีรองเท้าการ์ดนะครับรองเท้าการ์ดสำหรับขับขี่มอเตอร์ไซค์หรือไม่ นะครับ ก็พอดีผมมีใช้งานอยู่นะครับผมเลยถือโอกาสเนี้ย นะครับขอมาแนะนำนะครับให้ท่านผู้ชมได้ นะครับรับชมแล้วก็แบ่งปันความรู้ซึ่งกันและกัน นะครับก็ต้องบอกว่าประสบการณ์ที่ผมใช้เนี่ยคือใช้จากการใช้งานจริงนะครับ ก็สำหรับผู้ที่มีความรู้หรืออะไรเนี่ยก็สามารถมาแชร์ไว้ใต้คลิปนะครับบอกเผื่อผมอะไรยังไม่รู้นะครับก็แนะนำกันได้แล้วก็จะได้เป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมที่ได้เข้ามารับชมนะครับผมจะให้ดูคู่แรกก่อน นะครับอันนี้คือ เป็นรองเท้าเรียกว่าข้อสั้นนะครับเนี่ยอันนี้คือรองเท้าข้อสั้น ต้องบอกว่าอันนี้คือรองเท้าการ์ดนะครับ คราวนี้รองเท้าการ์ดเนี่ยมันแตกต่างจากรองเท้า ใส่ทำงานปกติทำไง นะครับ ก็ถ้าผมให้ดูนี่ เนี่ยอันนี้ผมใส่จนลุ่งลิ่งหมดแล้วนะครับเนี่ย อันนี้เป็นข้อสั้นนะครับเนี่ยผมใส่จนมันลุ่งลิ่งหมดแล้ว นะครับ ลักษณะทั่วๆไปนะครับอันนี้เป็นรองเท้าหนังสีดำข้อสั้น นะครับแล้วก็มีพื้นเหมือนปกติ นะครับดูเผินๆมันก็เหมือนรองเท้านะครับที่มันเป็นหุ้มข้อเนี่ยแหละ แต่จริงๆแล้วมันคือรองเท้าการ์ดที่ว่ามันเป็นรองเท้าการ์ดนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะบอกนะว่า ข้อเด่นของเขาคืออะไรหนึ่งนะครับ พูดของเรื่องของรองเท้า safety กับรองเท้าการ์ดก็คือถ้าสังเกตบริเวณตะตุ่มนะครับเนี่ยตรงเนี้ย นะครับเขาก็จะมีการ์ดเอาไว้ข้างในเนี่ย สังเกตนะครับเนี่ยตรงนี้เป็นหนังนะครับเนี่ยผมทุบ มันก็จะเป็นเสียงหนังนะครับนิ่มๆแต่ถ้าเป็นบริเวณจุดนี้นะครับเนี่ยที่มันมีการ์ดอยู่ลองดูนะครับ มันก็จะดังปุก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  เนี่ยครับเนี่ยอันนี้ผมเจ็บนิ้วนะครับเนี่ยที่เคาะไปอยู่เนี่ย นะครับ ตรงนี้เขายังมีการ์ดนะครับบริเวณตาตุ่มนะครับอันนี้เป็นข้างขวานะครับแล้วก็ ข้างซ้ายด้วยก็ยังมีทั้งสองข้างนะครับ ในส่วนถัดไปนะครับที่ผมจะพูดถึงก็คือ ดูเผินไม่มีอะไรครับแต่ว่ารองเท้าคู่นี้ มันเป็นรองเท้ากันน้ำนะครับที่เขาเรียกตามศัพท์ว่า waterproof นะครับเนี่ย นะครับ waterproof คืออะไรก็คือเป็นรองเท้ากันน้ำหมายถึง ถ้าเราเนี่ย นะครับไปเหยียบฝนบ้านเราตกบ่อยใช่ไหมครับไม่รู้จะตกแป๊บน้ำท่วมเลยนะครับก็ถ้าบริเวณตรงนี้มันจะรองรับนะครับให้น้ำเนี่ยไม่เข้ารองเท้าเราอยู่บริเวณเนี่ยแนวตาตุ่มตรงนี้ นะครับ ก็บริเวณข้างในเนี่ย ถ้าสังเกตดีๆนะครับเขาจะมีเขียนคำว่า waterproof นะครับเนี่ยตรงนี้ เนี่ยตรงป้ายนี้นะครับเนี่ย ไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่านะครับเนี่ยอันนี้จะมีเขียนคำว่า waterproof นะครับ เขาก็จะมีเป็นผ้าอีกชั้นหนึ่งที่อยู่ด้านในนะครับเป็นบุไว้ด้านใน นะครับ อันนี้เขาก็จะกันน้ำได้ประมาณก็กันน้ำ 100% ครับแต่ว่าขออย่าให้เกินข้อเท้า นะครับเนี่ยอันนี้ผมใช้จริงครับนี่ให้ดูสองข้างหลุดลุ่ยหมดแล้ว นะครับ ก็ อันนี้เป็นรองเท้าหนังนะครับหนัง 100% ก็บอกยี่ห้อได้นะครับ อันนี้เป็นยี่ห้อ TCX นะครับ TCX นะครับไม่ใช่ PCX นะครับอันนี้คือรองเท้านะครับ ก็ส่วนราคานั้นไปหาได้ตามเว็บเอานะครับเนี่ย อันนี้ผมใช้อยู่นะครับเนี่ย ใช้ไปหนังนะครับ ก็พูดง่ายๆแรกๆมันก็จะแข็งหน่อยแต่พอเราใส่ไปสัก 2-3 ครั้งเนี่ยหนังของเขาก็จะนิ่มขึ้นนะครับใส่แล้วก็จะสบายเท้า สำหรับรองเท้าที่เป็นหนังอันนี้เป็นหนังแท้นะครับ ก็ข้อดีคือถ้านะครับท่านผู้ชมท่านใดเนี่ยที่อยากจะใส่รองเท้าที่เป็นรองเท้าการ์ดพวกนี้นะครับ ถ้าเป็นรองเท้าหนังแท้เนี่ยหรือรองเท้าการ์ดเนี่ยเป็นไปได้นะครับขอให้ไปลองนะครับ ก็ในบางคู่นะครับผมบอกว่าแต่ละยี่ห้อมันมีหลายยี่ห้อเดียวกันนะครับในบางคู่เนี่ยเขาอาจจะเราอาจสมมุติว่าเราใส่รองเท้าเบอร์รองเท้าผ้าใบนะเบอร์42เราอาจจะใส่รองเท้าการ์ดน่ะเบอร์42ด้วยก็ได้ หรือบางคนเนี่ยอาจจะต้องขยับเพิ่มอีก1ไซส์นะครับจาก42เป็น43นะครับนี่ ก็อันนี้เป็นคู่แรก คราวนี้นะครับมาดูคู่ที่2กัน อันนี้เป็นรองเท้า การ์ดนะครับขี่มอเตอร์ไซค์อันนี้เรียกว่าคู่ยาวนะครับนี่ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับนี่อันนี้มันข้อสั้น เขาเรียกข้อสั้นส่วนนี้เรียกว่าข้อยาว ก็ตามรูปเลยครับเนี่ยมันแตกต่างกัน ก็ถ้าถามว่าข้อสั้นข้อยาวเขาทำไว้เพื่ออะไรข้อสั้นเขาก็จะปกป้องได้ระดับหนึ่ง นะครับเนี่ย ถ้าข้อยาว นะครับ เขาก็จะเพิ่มนะครับความปลอดภัยให้เราได้เพิ่มอีกระดับหนึ่งนะครับ ก็ต้องบอกนะครับอันนี้เป็นยี่ห้อ TCX อีกเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็น waterproof เหมือนกันคือรองเท้ากันน้ำ นะครับก็กันน้ำได้ประมาณเนี่ยข้อเท้าเนี่ยเหมือนกันแล้วเขาก็จะมีการ์ดเหมือนกันนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมเคาะให้ดู นี่ เนี่ยการ์ดเขาอยู่ตรงนี้อันนี้คือหนังนะครับเนี่ย นี่คือเสียงหนัง ส่วนนี้คือเสียงการ์ดนะครับ เนี่ยมันจะปุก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 คือมันจะมีแผ่นพวกCE อยู่ใต้เนี้ยนะครับ CE ก็คือเป็นการ์ดนะครับ เพื่อความปลอดภัยเพื่อเวลาเรารถล้มหรืออะไรพวกนี้ตามข้อเท้าเนี่ยจำเป็น ส่วนอันนี้เป็นหนัง PU นะครับไม่ใช่หนังแท้นะครับหนัง PU เนี่ย มันจะแตกต่างจากหนังแท้ครับหนังแท้เนี่ยคือใส่แล้วจะนุ่ม นะครับส่วนหนัง PU เนี่ย เขาก็จะเป็นอีกเกรดหนึ่งนะครับ ก็ คือถ้าพูดเรื่องของราคาเนี่ยหนังแท้แพงกว่าอยู่แล้ว นะครับหนัง PU ก็จะเป็นหนังสังเคราะห์ขึ้นมาใหม่ก็จะถูกกว่า ส่วนรองเท้าทรงเนี้ยนะครับนี่ รองเท้าทรงนี้เขาเรียกว่าทรง touring นะครับ รองเท้ามันจะมี หลักๆคือประมาณ3อันนะครับอันเนี้ย touring แล้วก็มี racing แล้วก็มีพวก enduro หรือที่เขาเรียกว่ารองเท้าวิบาก นะครับ ส่วนนี้คือเป็นรองเท้า touring สไตล์ touring นะครับ สังเกตนะครับ รองเท้าใส่ทั่วไปนี้รองเท้า street นะครับหรือ touring ก็ได้ แบบไม่ลุยนะครับก็คือไปเที่ยวตามวัดตามวาอะไรประมาณนั้นเนี่ยพื้นเขาจะเรียบ ส่วนคู่นี้นะครับ คู่นี้ เขาก็จะมี พื้นหน่อยคือมีส้นขึ้นมาแต่ว่าจะไม่สูงมาก นะครับเมื่อเทียบกับรองเท้า racing เดี๋ยวผมมีรองเท้า racing เทียบให้ดู ผมให้ดูโดยรอบก่อน นะครับ อันนี้คือพื้นนี่พื้นก็เป็นแบบนี้ นะครับนี่แล้วก็เว้นด้านข้างนี้เขาก็จะมีพื้นบริเวณส้นนิดนึงนะครับเนี่ย แต่ไม่สูงมากเวลาเดินเนี่ยก็จะสบายนะครับ แล้วก็บริเวณข้อเท้าเวลาเราใส่รองเท้าที่สูงๆเนี่ยบริเวณตรงเนี้ยข้อพับตรงระหว่างเท้าเรา กับขาเนี่ยเขาก็จะมี เป็นเย็บรอยย่นไว้ให้เพื่อเนี่ยเวลาเรางอเนี่ยมันจะงอได้ นะครับต้องบอกว่าอันนี้เป็นคู่ใหม่นะครับผมยังไม่ใส่เลย นะครับก็อันนี้ผมซื้อมาไว้สำหรับพวกเดินทางในระยะไกลๆนะครับ ก็พูดง่ายใส่เป็นรองเท้า touring ได้ แล้วก็ใส่เป็น touring ได้ นะครับ ให้ดูด้านหลัง ด้านหลังนะครับเนี่ยสังเกตตรงนี้สีขาวเนี่ย เขาจะมีแถบสะท้อนแสงนะครับเนี่ยตรงนี้ นะครับ ก็เวลายามค่ำคืนเนี่ยมันก็จะช่วยนะครับให้เราเนี่ยหรือรถข้างหลังเนี่ยเห็นนะครับถ้าเราใส่แล้วตรงนี้มันเขาเห็นนะครับเนี่ยอันนี้เขาเรียกแถบสะท้อนแสง นะครับ ผมแกะให้ดูหน่อยแล้วกันข้างหนึ่ง รองเท้าคู่นี้ก็เป็น waterproof เหมือนกันนะครับเขาก็จะมีเขียน waterproof ไว้ตรงนี้นะครับแต่มันเล็กเนี่ยแต่มันกันน้ำได้ ผมให้ดูด้านในหน่อยนึง บริเวณด้านในเขาก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ ก็คือเราก็สวมเท้าเข้าไปข้างใน นะครับแล้วเขาก็จะมีแถบตีนตุ๊กแกปิด นะครับนี่ผมปิดให้ดูนะครับนี่ปิดหนึ่งแล้วก็มีสายแล้วก็อันนึง ที่เอาไว้รัดตรงบริเวณข้อเท้าเพื่อให้แน่น นะครับ ต้องบอกท่านผู้ชมนะครับว่า รองเท้าอันนี้คือกันน้ำแต่ว่ากันน้ำเข้าบริเวณด้านข้างนะครับเขาจะไม่สามารถป้องกันกันน้ำด้านบนได้หมายถึงถ้าเราใส่กางเกงยีนเนี่ยนะครับแล้วก็ฝนตกหรืออะไรก็ตามน้ำเข้าด้านนี้มันก็เข้าได้ปกตินะครับแต่ถ้ากันน้ำหมายถึงถ้าเราไปเหยียบน้ำอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นบริเวณแนวข้อเท้าประมาณนี้ ครับรองเท้าด้านในเราก็จะแห้งปกตินะครับเขาก็คือจะช่วยกันน้ำให้เรา ก็ต้องบอกว่าทั้งสองคู่เนี้ย ผมใส่ทั้งในชีวิตประจำวัน นะครับหมายถึงใส่ใช้งานปกติขี่ไปเที่ยวได้รวมถึงใส่ไปทำงานได้ด้วย นะครับเพราะผมจะเลือกเป็นสีดำล้วน นะครับ อย่างคู่นี้มันมีแถบด้านหลัง แต่เวลาเราใส่กางเกงสแล็กหรือกางเกงสีดำๆเนี่ย เราก็จะใส่คลุมมาตรงนี้แล้วขากางเกงมันก็จะปิดตรงนี้อยู่โดยธรรมชาติโดยทั่วไปแล้วมองก็คือเป็นรองเท้าสีดำ นะครับก็คือจะใส่รองเท้าเหมือนรองเท้าทำงานได้ปกตินะครับท่านผู้ชมนะครับหรือเพื่อนๆเนี่ยที่ทำงานนะครับสายออฟฟิศนะครับก็ผมก็เลย ขอแนะนำนะครับนี่ทั้งสองคู่เนี้ย นะครับก็จริงๆมีหลายรูปแบบนะครับขอเป็นรองเท้าการ์ดที่มันเป็นสีดำอาจจะเป็นข้อสั้นก็ได้ข้อยาวก็ได้ นะครับแต่ว่าเขาจะช่วยเราปกป้องเวลาเราเกิดอุบัติเหตุนะครับ ก็พูดง่ายมันจะลดจากหนักเป็นเบาได้ก็ถามว่าอันนี้แหละที่ผมทำไมถึงซื้อมานะครับก็คือมันเป็นอเนกประสงค์ ท่านผู้ชมก็ได้เห็นไปแล้วนะครับว่า รองเท้า นะครับ อันนี้เป็นรองเท้าการ์ดที่ผมใส่ ทั้งไปทำงานแล้วก็ใส่ไปใช้ในการเดินทางไปท่องเที่ยวก็ใส่ได้นะครับเนี่ยทั้งสองคู่ อันนี้เป็นทรงสไตล์ touring นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับว่าแล้วรองเท้า racing เนี่ย มันเป็นรูปแบบไหนแล้วมันต่างกับสไตล์ touring ยังไงนะครับผมมีตัวอย่างให้ชม อ่ะ นะครับ อันนี้ก็เป็นรองเท้าสไตล์ racing นะครับ ก็จุดแตกต่างดูง่ายๆครับ นี่บริเวณ รองเท้า racing เนี่ยเขาจะต้องมีการเข้าโค้งเยอะกว่าปกตินะครับเนี่ย สังเกตบริเวณตรงบริเวณ เนี่ยปลายนิ้วก้อย นะครับทั้งสองด้านอันนี้คือรองเท้าข้างขวานะครับเนี่ยเขาก็จะมีแผ่นโลหะ นะครับบางทีอาจจะเป็นแผ่นเหล็กบางอันจะเป็นแผ่นไทเทเนียมอะไรก็แล้วแต่ นะครับเนี่ยจะเป็นแผ่นโลหะ เวลาเราเทโค้งแล้วรองเท้าเนี่ยไปสี ก็จะพูดง่ายมันก็จะไม่ถึงกับนิ้วเราที่เราอยู่ติดกับรองเท้านะครับตัวนี้มันก็ช่วยขูดไปก่อน นะครับก็คือปกป้อง นะ แล้วก็บริเวณตรงส้นเท้าอะไรพวกนี้เขาจะแข็งกว่าปกตินะครับเนี่ย อันนี้เป็นรองเท้า racing นะครับแต่บอกว่าอันนี้ผมก็ใส่ไป เที่ยวเหมือนกัน นะครับใส่ได้ นะครับผมก็ใส่ไปเที่ยวเหมือนกันอันนี้ แต่คู่นี้ผมไม่ค่อยได้ใส่ทำงานนะครับแต่ว่าเอาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันว่าอันนี้คือรองเท้า racing ให้ดูทั้งสองข้าง นะครับนี่อันนี้คือด้านหน้านะครับ อันนี้คือด้านข้างนี่ เขายังมีแผ่น ป้องกันเนี่ยแผ่นกาดป้องกันอะไรเพิ่มขึ้นนี่เห็นไหมครับอันนี้ด้านซ้ายส่วนด้านหลังเขาก็จะมีแผ่นเนี่ย แข็งโป๊กนะครับเนี่ย เขาก็จะมีความแข็งแกร่งกว่ารองเท้าที่เป็นประเภท touring นะครับ touring ก็คือความ ตัวปกป้องอะไรพวกนี้เขาก็จะน้อยกว่าแต่ว่ามันใส่สบายกว่า พวกนี้ใส่แล้วมันจะแข็ง เวลาเราไปเดินเนี่ยมันจะดังกุกกักกุกกักนะครับเนี่ยพื้นเขาจะแข็งกว่า นะครับจะงอได้ยากนะครับ แต่ถ้าเป็นประเภทพวกนี้มันจะงอง่ายเนี่ยนิ่มกว่า นะครับเนี่ยผมให้ดูถึงจะอันนี้ touring นะครับแต่ว่ามันก็เนี่ยมันจะงอได้ง่ายกว่าเห็นไหมครับเนี่ย งอได้ง่ายกว่า ก็ ให้ดูนะครับเนี่ย ก็วันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ขอแชร์ความรู้นะครับเรื่องของรองเท้านะครับรองเท้าการ์ดสำหรับขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็อันนี้คือประโยชน์มันคือใส่ได้ทั้ง ไปท่องเที่ยวแล้วก็ใส่ทำงานได้สำหรับพวกหนุ่มๆสายออฟฟิศนะครับก็ ใครจะเป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมก็เอาไปใช้ไปหาดูได้ครับตามร้านขาย พวก เขาเรียกอะไรชุดและอุปกรณ์ในการขับขี่มอเตอร์ไซค์ก็ส่วนใหญ่ก็มีเกือบทุกร้านนะครับเพียงแต่ว่าประสิทธิภาพก็แตกต่างกันไป นะครับ ก็ขอจบคลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม นะครับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์บ้างแหละนะครับ ก็อย่าลืมนะครับถ้าชื่นชอบนะครับผมก็ ฝากนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับและที่สำคัญนะครับจะได้ไม่พลาดนะครับสำหรับคลิปใหม่ๆที่ของ XMAX Story จะทำมานะครับก็ ช่วยกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ กิ้งๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมนะครับทศนะครับ ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ ไปแล้วครับ ฟิว